ครับ หลังจากที่แป๋งแห่ง Phoinikas นะครับ น้องตัวแสบนะครับ ได้มาท้าผมนะครับ เอิร์ธแห่ง Phoinikas ทำ Ice Bucket Challenge นะครับ เพื่อที่จะ หาเงินนะครับ ช่วยบริจาค ให้กับผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับสำหรับในประเทศไทย เมื่อวานท้ามาเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ขอบอกเลยแล้วครับว่า ไม่รับครับ ผมขอไม่รับคำท้าครับผมไปบริจาคเงินมาเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ บริจาคมาแล้วนะครับ เข้ากองทุนสำหรับ ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆยังไม่อยากให้การหยุดการทำบุญถึงแค่นี้นะฮะก็เลย ขอท้าคนอื่นต่อนะครับ โดยผมมีเงื่อนไขนะครับ ผมขอท้า4คนครับ4คนนี้นะครับ ถ้า3ใน4คนนี้ทำ Ice Bucket Challenge นะครับกับผม ผมจะไปบริจาคเงินที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ก็คือโรงพยาบาลนี้เคยช่วยลูกๆผมมาแล้ว2คนนะครับ เอาเป็นว่าผมขอท้าทั้งหมด4คนนะครับ ถ้า3ใน4ทำผมบริจาคให้500บาท แต่ถ้าทำครบทั้ง4คน ผมบริจาคให้อีก 1,000 บาทนะครับทำครบปั๊บบริจาคทันทีแน่นอนครับคนแรกนะครับที่ผมขอท้าเลยนะครับ ก็คือพี่โจครับพี่โจสรายุทธมหาวลีรัตน์นะครับ ที่เป็น MD แห่งสยามสปอร์ตมีเดียแมเนจเมนต์นะครับ เพราะว่าพี่โจนี่ก็คือนายเก่านะครับ คนที่2ครับนายเก่าเหมือนกัน พี่โก้สรวิทย์ครับ แห่งบัสซีบีนะครับรับคำท้าผมหรือเปล่าครับ คนที่3ครับนายเก่าเหมือนกันนะครับ ก็คือพี่แบงค์สุภชัยนะครับ ตอนนี้อยู่เอ็มอินเตอร์แล้ว ท้าพี่ครับ คนที่4ครับ เพื่อนสนิทเลยครับ เอกครับ เอกพุทธรักษามหาขันธ์นะครับแห่งควิกซิลเวอร์เอาเป็นว่า3ใน4นะครับ ถ้าทำตาม ที่คำท้าของผม ผมบริจาค500 บาทมูลที่โรงพยาบาลเด็ก แต่ถ้าทำครบทั้ง4คน ผมบริจาคให้ 1,000 บาทครับ
ยังไม่พอ ยังไม่หมดเลย
ทำแล้วนะ โอเคยัง